วันนี้ก็มาอยู่บ้านผมอีกแล้วนะครับ ถามว่ามาทำอะไรที่ตรงนี้คุณเห็นต้นกล้วยต้นนั้นไหมฮะ คุณลองมองดีๆฮะ คุณจะเห็นมันมีอะไรสักอย่างใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะฮะ มีบันไดที่สูงอยู่นะ ตอนนี้คุณอาจจะยังมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวพาคุณขึ้นไปดูเลยนะ คือค่อนข้างสูงนะสำหรับผม แต่สำหรับทุกคนอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ แทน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  นี่คือรังนกกระติกขี้หมูนะทุกคน ที่เขามาทำไว้ ที่บ้านผมนะ นี่นะทุกคน นี่นะ เป็นรังของนกกระติกขี้หมูนะทุกคน ที่มาทำไว้บ้านผมนะ เขาต้องทำไม่เสร็จนะทุกคน เขาก็จะเป็นแบบนี้นะ กันศาสตร์เลยนะ นี่นะทุกคน ซูมเข้าไปให้ดูข้างในฮะ นะฮะ โอเคฮะ วันนี้ก็อยู่บ้านตัวเองนะ วันนี้ไม่ได้ไปบ้านเพื่อน แล้วคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ